สวัสดีครับป้อม Channel ครับวันนี้พามาดูข้าว กขหกเตี้ยนะครับ พันธุ์ธัญสิรินนะครับ อายุสามเดือนเป็นนาหยอดแห้งนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์กหกกขหกเตี้ยนะครับ ธัญสิริน ก็เป็นนาหยอดก็ดูแล้วเหมือนนาดำเลยนะครับ ดูผิวเผินห่างๆก็มันเต็มนะครับ เต็มพื้นที่ไปเลย เต็มพื้นที่แบบนี้ก็คล้ายๆกับนานาหวานนะครับ ที่เขาหว่านห่างๆ ความสูงก็ประมาณสัก ห้าสิบเซนนะครับ ห้าสิบถึงหกสิบเซนไม่สูงมากนะครับ มันจะมีกขหกเตี้ยอีกพันหนึ่งที่เตี้ยมากๆเตี้ยกว่านี้อีกนะครับ แบบนั้นไม่ไหวนะครับ สู้หญ้าไม่ได้ ผมเคยเอามาลงทั้งสองพันแล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะไม่ล้มนะครับ ถ้าน้ำไม่สูงจริงๆมันก็จะไม่ ต้นมันจะไม่สูงนะครับ ข้าวก็น่าจะออกรวงช่วง ประมาณสิ้นเดือนนะครับ หรือต้นเดือนตุลา ตอนนี้ก็กำลังเจริญเติบโตอยู่นะครับ ต้นก็กำลังยืดขึ้นนะครับ ก็สวยนะครับ เป็นระยะแถวนี่สิบแปดเซนนะครับ เป็นเครื่องหยอดรถไถเดินตามหกแถว ดูแทบจะไม่ออกนะครับว่าเป็น นาหยอดนะครับ นี่ครับดู ข้าวล็อกเมื่อกี้มันสวยนะครับ มันดูไม่ออก ล็อกนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ น้ำก็กำลังมานะครับ น้ำฝายขึ้นนะครับ นี่ครับเครื่องหยอดมันก็จะเป็นแถวแบบนี้นะครับ เป็นแถวแล้วก็เป็นกอนะครับนี่กอหนึ่ง กอแบบยาวๆนะครับ อีกกอหนึ่งนะครับ ก็ถ่ายให้ดูครับอีกเดือนหนึ่งก็ออกรวงแล้วจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ดูแบบนี้ไปก่อน อ่าสังเกตออกไหมครับว่าเป็น นาหยอดนะครับ คือเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องแบบถี่นะครับ เครื่องแถวถี่มันก็เลยดูไม่ออก เพราะว่าเวลามันโตขึ้นมามันก็จะติดกันนะครับ ฝั่งนี้ก็มีหญ้านะครับ ตรงข้าวสูงๆมีหญ้าแซมนะครับก็เลย ข้าวกับหญ้าก็แข่งกันนะครับ อ่าโอเคครับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ